ครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของป่าบ้านเฮาครับผม นี่ตอนนี้เห็ดก็ได้ออกแล้ว นี่มีเห็ดปวกตาบใหญ่นี่ ดอกส่ำฝ่ามือนี่ โอ้ย ของหายากครับพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นกำลังไปเก็บอยู่ กำลังสิออกมา นี่ครับผม หมุนให้เบิ่งดงหนึ่ง ดงละเจ้าแม่นบ่นี่ เห็ดเผิ้งมันออก มันออกดงใดนอ เห็ดเผิ้งนี่นอ นี่ครับผม โอ้ย ออนซอนเห็ดครับพี่น้อง มีป่าก็มีเห็ดครับ ตอนนี้สิเอาเชื้อพวกนี้แหละ เห็ดนี่ไปยองใส่น้ำนี่ หมู่เฒ่าๆ นี่ ไปยองใส่น้ำครับผม ยองใส่น้ำก็สิหดต้นไม้ กับน้ำล้างเห็ดนี่สิไปหดต้นไม้หมดเลย สิบ่ให้ถิ่มครับผม น้ำล้างเห็ดนี่ส่ำน้ำเชื้อเห็ดอย่างดีครับ พวกดินพวกหยังสิมีเห็ดเชื้อ นี่เห็ดไข่เห็ดหยัง
ห่วยก็บอกพ่อลุงโจหมดอยู่แล้ว อยู่นี่ 100 พะนะ คนละ 30 บาท
คือบ่เอาหมดเลย เสียดายนะ หมดไปบุ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปถาม
เอาแล้ว
สิไปสับหน่อไม้อยู่
เขาต้องเช้านี้
นี่ครับผม เห็ดบ้านเฮา
เอาสวนไปเอา
เห็ดป่า เห็ดทุ่ง บ้านทุ่งบ้านป่า แล้วก็สิไปถามมึงอีกครับ บัดทีนี้ อยู่ไสมีอีก
ไปถามเด้อ ไปเห็นต้องได้มีภาพเด้อ
ครับผม
แล้วป้าเข้าไปก็บ่มี บ่เข้าไปใน
นี่เห็ดเผิ้งหวานครับ เห็ดเผิ้งหวานนี่แกงแซ่บ เห็ดไข่นี่ เห็ดหอม เห็ดไข่ หากินยากครับ
บ่ใช่ตานี่อาจเข้าเสียคุ้ม
ปีละเทื่อ ย่านคน
เสียส้มออกมา มันอัน มันพูนตา
โอ้ย ออนซอนเนาะ เห็ดออกมื้อแรกเนาะ มันอยากออกมาโดนแล้ว
โอ้ย เมื่อวานก็ออกได้สองสามมื้อ
ครับผม พูนตา พูนตา
บ่เข้าบ้านมันบ่หกจัก
เอ้ย สนั่นหวั่นไหวครับ เห็ดออก
คุณแม่ป้าก็เป็นว่าตัดผัก